หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหารจ่าดาวเหนือจอมอัจฉริยะ ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิมซากัส ท้ายประโยคส่อแววขี้เล่นออกมาอย่างชัดแจ้งหัวหน้าชุดได้ยินแล้วยิ้มน้อยๆท่ามกลางความมืดมิดของราวป่าสายตาจ้องไปทางขวาสุดของแนวสันเนินที่เคยปรากฏประกายไฟให้เห็นตอนท้ายยังไม่วายหันมาทางที่มีเสียงพวกเดียวกันร้องด้วยความเจ็บปวดอีกครั้ง เรายังช่วยอะไรคนเจ็บนั่นไม่ได้หรอกว่ะจางยาวมึงคานออกไปทางขวาไอ้ไซเพียนั่นหน่อยสิวะแล้วคอยสังเกตจุดยิงของมันให้ได้กูจะยิงล่อให้เองหัวหน้าไปเถอะนะกูบอกให้ไปก็ไปสิเดี๋ยวได้ตายโหงตายห่ากันหมดนี่หรอกหัวหน้าชุดกัดฟันเน้นเสียงให้ค่อยที่สุดก่อนจะไล่ลูกน้องให้ไปลูกน้องเริ่มเป็นห่วงเรื่องการยิงล่อครั้งนี้เป็นอันมากทันทีที่ม้งใดปรากฏการเคลื่อนไหวทุกชนิดให้ประจักษ์อาวุธทุกชนิดจะรุมเข้าใส่ทันที อาร์ พี จี อาจจะมาพร้อมๆกันถึงสิบลูกกระสุนอากาอาจจะเป็นเรือนพันจากปืนนับร้อยกระบอกแหล่งกำบังเพียงเนินดินสูงแค่หัวเข่าหรือจะต้านไหว แต่เมื่อเป็นความต้องการและเป็นคำสั่งของหัวหน้าชุดจางเหยามงลูกน้องจึงจำใจต้องปฏิบัติจัดการคลานเงียบผ่านซุ้มไม้เล็กๆตัดเข้าหาจอมปลวกไม่ใหญ่นักข้างหน้าเตรียมเข้าแอบกำบังพักสังเกตการสักระยะก่อนเรื่องไม่ง่ายอย่างที่คิดเสียแล้วเมื่อพื้นที่แห่งนี้นักรบผู้ชำนาญเกมอย่างดักกงมีการเตรียมการเอาไว้ก่อนแล้ว โอ้ย โอ้ย จางเหยาจางเหยา จางเหยา หัวหน้าชุดร้องเรียกเสียงหลงราวกับไม่เชื่อหูตัวเองว่านี่คือเหตุการณ์จริงเสียงมงลูกน้องร้องลั่นได้สองครั้งแล้วหลายๆครั้งมงต้องกดหัวลงต่ำเมื่อทั้ง อาร์ พี จี และอากาจำนวนมหาศาลซัลโวเข้าใส่ ตรงจุดที่คนโดนกับระเบิดนั้นจางเหยามันไม่ยิงพอรู้ว่าเป้าหมายไม่มีประโยชน์หัวหน้าชุดถึงกับหลับตาปีกั้นลมหายใจแน่นขบฟันกัดกรามดังกรอดเมื่อ อาร์ พี จี ไม่ต่ำกว่าสี่หรือห้าลูกเลือกเอาตัวเขาเป็นเป้าซ้อมยิงบางลูกตบหน้าสาดสะเก็ดกระทบเนินดินนั่นบางลูกตบข้างกระทบโคนไม้เสียงดังสนั่นจนแสบแก้วหู ลูกที่ตกด้านหลังเขายังชั่วนิดก็เลยภาวนาขอให้โดนพวกมันกันเองซะเลย ไม่มีภัยใดแผ้วพานร่างของหัวหน้ามงแม้การยิงสุดแสนจะหนักหน่วงปานนั้นมงลูกน้องหลายคนจับจุดที่ตั้งของพวกซุ่มบนสันเนินได้แล้วจึงเริ่มคืบคลานเข้าหาแหล่งกำบังมุมยิงใหม่ทันทีโดยไม่ต้องรอสั่งการ เสียง เอ็ม สิบหก เพียงกระบอกเดียวทำการยิงออกไปเพียงสี่นัดจับเป้าบนสันเนินได้อย่างเหมาะเหม็งได้ยินเสียงคนกลิ้งตัวเข้ากำบังอย่างชัดเจนแต่ไม่ได้ยินเสียงร้องคงเป็นเพราะยิงไม่ถูกตัวคนนั่นเอง หลังจากนั้นเสียงอาก้าไม่ต่ำกว่าสี่กระบอกและ อาร์ พี จี อีกสองก็ตอบกลับมาอย่างทันควันโดยไม่ต้องสงสัยเพราะรอโอกาสมานานแล้วผลก็คือมงต้องทนกล้ำกลืนเก็บความขมขื่นเอาไว้ในอกชนิดแสบสันที่สุดเมื่อโคนไม้ต้นที่อาศัยกำบังนั้นมีขนาดเล็กเกินไปมีเส้นรอบวงเพียงสองคนโอบไม่สามารถป้องกันด้านข้างได้ อาร์ พี จี ลูกหลังตกก่อนถึงเป้าหมายเกือบสามสิบเมตรสะเก็ดดินและเศษไม้กระเด็นกระทบร่างมงมือปืนเมื่อครู่จนชาดิกเจ็บปวดไปทั่วร่าง กลิ่นควันดินปืนฉุนกึกจนต้องจามส่งเสียงให้ฝ่ายซุ่มได้ยินอีกครั้งอาการจามก็คือยังไม่ตายเมื่อไม่ตายก็ต้องถูกซ้ำ อาร์ พี จี สี่ลูกซ้อนจับเป้าเดียวกันตรงเสียงจามทันทีสี่ลูกมาจากสี่ทางคนในง่ามเป้าหมายไม่รู้จะหลบทางไหนสมองไวกว่าใครจะคิดได้มงแหกปากร้องลั่นทั้งที่ไม่ได้เป็นอะไรเลยต้องแกล้งร้องหลอกมันว่าตายแล้วไม่งั้นมันไม่เลิกยิงซึ่งก็ได้ผลเพราะหลังจากนั้น อาร์ พี จี ลูกสุดท้ายแล้วไม่ปรากฏอาวุธร้ายใดยิงเข้ามาอีกมงเพื่อนเป็นห่วงเตรียมจะเข้าไปดูไอ้คนขี้แกล้งจอมมายาจึงต้องกระซิบบอกให้รู้ความจริงนั่นแหละเพื่อนจึงเบาใจ เสียงอาก้ากว่าสามสิบนัดซันโวออกมาพร้อมๆกันอาศัยเสียงร้องของคนสองครั้งนั้นเป็นแนวหมายเล็งฝ่ายซุ่มค่อยๆบรรจงสาดสายปืนให้กระสุนตกใกล้เป้าหมายยังได้ผลแต่มงยังยึดแหล่งกำบังได้แล้วจึงรอดพ้นอันตรายจากการยิงชุดนี้มองดูแนวประกายไฟปากลำกล้องตอนวูบวาบแปลบปลาบเหมือนฟ้าแลบนั้นยังไม่สบายใจนัก ตลอดแนวสันเนินเลยนี่หว่ามงหัวหน้าชุดเปลยออกมากับลูกน้องคนข้างๆเมื่อสังเกตเห็นจุดซ้ายสุดกับขวาสุดแล้วกะระยะในใจไม่ต่ำกว่าสามร้อยเมตรความยาวบนสันเนินในขณะเดียวกันแนวของมงในการลุกมีเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรหรือจะกว่าก็ไม่มากนักมันจะสู้กันไหวหรือนี่หัวหน้าครับตีแหวกเจาะแนวมันขึ้นไปเลยดีกว่าไหมครับไม่ไหวว่ะคนมันเยอะขนาดนั้นเผลอๆมันเปิดช่องให้เราเข้าไปแล้วโอบเราเสร็จแน่เลยมึงงั้นก็ต้องถอยสิครับถอยก็เสียชื่อหน่วยกล้าตายวังเปาสิวะแล้วข้างหลังมึงโน่นมึงคิดว่าปลอดภัยงั้นเหรอกูว่าป่านนี้แม่งระเบิดเต็มพืชไปทั้งหุบแล้วมั้งโถ่หัวหน้าไอ้พวกข้างบนมันยิงถี่ยิบเอาอย่างนี้ไอ้พวกข้างล่างมันจะอยู่ได้ยังไงมันก็ต้องเปิดแนบไปหมดแล้วแหละขืนอยู่ก็โดนกระสุนพวกเดียวกันสิจริงไหมไอ้มงโง่ก็มึงมันอย่างนี้ไงเราเขาถึงได้ด่าว่ามงโง่เรื่องกระสุนฝ่ายเดียวกันแค่นี้ดักกงมันกลัวที่ไหนวะถ้ามันหลบไม่ได้มันก็ไม่ใช่ดักกงสิวะ ในความมืดลูกน้องยิ้มจืดๆเพราะมันเคยถูกด่าอย่างหัวหน้าว่ามาก่อนจริงๆโดยเหตุผลบางประการจากปากหัวหน้าชุดกับประสบการณ์ที่เคยพบทำให้มันเชื่อว่านี่คือเรื่องจริง บัดดลทั้งสองคนก็ต้องก้มหัวลงต่ำเมื่อ อาร์ พี จี สองลูกจับเป้าซ้ายและขวาอย่างละลูกด้วยระยะห่างเกือบห้าสิบเมตรสะเก็ดชิ้นหนึ่งพุ่งเข้าใส่โคนไม้ที่กำบังเสียงดังเชียได้ยินชัดแจ๋วสองมงหันควับไปทางเสียงอย่างเสียวๆคิดว่าถ้าเป็นคนคงได้ร้องโอดโอยกันบ้างเป็นแน่ เสียง เอ็ม สิบหก จากปีกขวาสุดสาดสวนอากายังอาหังกาปืนสองชนิดจับจุดประกายไฟปากลำกล้องซึ่งกันและกันและบรรจงลั่นไกฝ่ายบนสันเนินจะเอาเปรียบเพราะมี อาร์ พี จี แทรกมาด้วยมงทนสภาพนี้ไม่ได้ดังนั้นพลยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า จึงเริ่มยักย้ายตัวเองเพื่อมุมยิงบ้างไม่นานนักก็สมใจนึกบางลำพูเลือกมุมในพื้นที่ซึ่งไม่มียอดไม้บังวิถีแล่นของหัวกระสุนแบบกระทบแตกได้ เสียง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า จากมงนัดแนะกันแล้วสองกระบอกยิงออกไปไล่เลี่ยกันประกายไฟวาบใหญ่ส่องสว่างขึ้นบนสันเนินอย่างแม่นยำพลยิงแอบหลังโคนไม้ยิงผ่านพื้นที่โล่งบนอากาศจากมุมเล็งต่อประกายไฟอากายิงเสร็จตรวจผลการยิงเห็นเป็นที่ไม่พอใจจึงจัดการเตรียมซ้ำทันทีแต่ยังซ้ำไม่ได้เพราะอากาสามกระบอกกับ อาร์ พี จี สอง ไม่เปิดโอกาสให้ยื่นลำกล้องออกไปได้เลย ถอดปลอกกระสุนนัดเก่าออกแล้วยัดนัดใหม่รอจังหวะกระทั่งอาก้าลดปริมาณความรุนแรงลงพลยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า โดยไม่ต้องนัดแนะต่างคนต่างกระทำการอาศัยความสูงบวกความชำนาญใช้ทางของแสงสว่างจากด้านหลังแนวเป้าหมายเป็นฉากดำเล็งให้ประณีตขึ้นแล้วลั่นไกทันที เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นำไปก่อนมงรู้ดีว่าไม่นานนักอาก้าต้องสวนออกมาแน่ดังนั้น เอ็ม สิบหก จึงสาดกระสุนต้านไว้ทันทีวิธีนี้ได้ผลเกินคาดเพราะอาก้าต้องกดหัวตัวเองเข้ากำบังเหมือนกันทำให้พลาดโอกาสตอบโต้ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ไปอย่างน่าเสียดายมงมีโอกาสในขณะที่ฝ่ายศัตรูบนสันเนินต้องมีมากกว่าเพราะอยู่บนเบื้องสูงของภูมิประเทศ เอ็ม สิบหก เพียงไม่กี่กระบอกทำการยิงสกัดป้องกันการตอบโต้ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นั้นอาก้าจากส่วนปีกจำนวนมากกว่าหลายเท่าทำการสาดกระสุนเข้าใส่แทนพวกโดนต้านผลก็คือมงนั่นแหละต้องเป็นฝ่ายเงียบเพราะตัวเองไม่มีเพียงอาก้าเท่านั้นเมื่อใดอาก้ายิงเมื่อนั้น อาร์ พี จี มันต้องผสมลงมาด้วยเสมอ ฝ่ายซุ่มยิงเริ่มโหมอำนาจการยิงอีกครั้งหลังจากกำหนดแนวตลอดความยาวทั้งหมดได้อาวุธทุกกระบอกทำการยิงอย่างหนักหน่วงทำให้บรรดาสรรพสิ่งในทางปืนแตกสลายกระจุยกระจายฟุ้งทั่วไปหมดมงหมดปัญญาแม้เพียงโงหัวขึ้นมาดูเพราะไม่รู้ว่าผลการยิงเหล่านั้นจะมีสักนิดพลัดหลงมาถึงตนหรือไม่โดยเฉพาะสะเก็ด อาร์ พี จี ด้วยแล้วนับเป็นสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวที่สุด เกือบครึ่งนาทีการยิงฉากนี้จึงยุติและยังไม่รู้จะเริ่มใหม่เมื่อไหร่มีใครเป็นอะไรไหมวะ กระซิบถามลูกน้องแล้วคอยคำตอบนานนับหลายนาทีเห็นเงียบไปแสดงว่างานนี้รอดกระสุนทั้งหมดเป็นกฐินถวายวัดโดยไม่คิดมูลค่าเหลือแต่เพียงเสียงสองมงเดิมเท่านั้นที่ยังโอดโอยอยู่ไม่รู้เหมือนกันว่าการยิงฉากนี้จะมีสักกี่นัดหรือไม่ที่แทรกเสริมเข้าสู่ร่างพิกลพิการของมัน ทั้งหมดกี่คนแล้ววะหัวหน้าชุดถามขึ้นหมายถึงความสูญเสียของฝ่ายตนลูกน้องคนข้างเคียงพอรู้บ้างเพราะมันคลานมาจากระยะไกลของปีกซ้ายผ่านร่างคนเจ็บคนตายเข้ามาหาหัวหน้าที่นี่ตายสี่เจ็บสองครับอืมงั้นรวมเป็นตายห้าแล้วนี่หว่าหัวหน้าชุดพูดเบาๆได้ยินคนเดียวเริ่มใช้ความคิดจะแก้เกมนี้อย่างไรจำนวนคนที่มงเสียเปรียบอัตราส่วนห้าต่อหนึ่งภูมิประเทศเสียเปรียบเป็นอย่างมากฝ่ายตรงข้ามมีโอกาสดำเนินกลยุทธ์ในขณะที่ฝ่ายมงไม่มีนอกจากจะปักหลักแอบหลังกำบังนิ่งเท่านั้นยังไม่รู้ว่าศัตรูด้านล่างจะลุกขึ้นมาหรือไม่ส่วนปีกของแนวซุ่มจะไต่ลาดลงมาโอบล้อมหรือไม่ เวลายิ่งผ่านไปนานเท่าไหร่สถานการณ์เหมือนจะเลวร้ายยิ่งขึ้นทุกอย่างต้องคิดอย่างรวดเร็วจนในที่สุดหัวหน้าชุดก็ต้องตัดสินใจสั่งการ บอกพวกเราเตรียมตีเจาะแนวด้านข้างของมันออกขวาไปดีกว่าว่ะคำสั่งนั้นได้รับการสื่อต่ออย่างรวดเร็วหัวหน้าชุดนำก่อนหลังจากสะกิดเตือนลูกน้องคนถัดไปให้เอาร่างคนเจ็บคนตายไปด้วยแล้ว แนวเคลื่อนที่ของมงบ่ายเบี่ยงลงต่ำเล็กน้อยเพื่อให้ระยะยิงห่างขึ้นทุกคนฉวยโอกาสยามฝ่ายซุ่มยิงระงับการโจมตีแทรกตัวไปอย่างเงียบเชียบมงสองคนรับหน้าที่ประกบด้านบนใกล้ฝ่ายซุ่มที่สุดของขบวนเดินต้องใช้ความสามารถอย่างเต็มอัตราในอันที่จะไม่ให้เกิดเสียงใดจนฝ่ายซุ่มจับได้ ไปได้ไม่นานก็ต้องหมอบลาดต่ำอีกเมื่ออาก้าจำนวนเกือบสิบกระบอกทำการยิงลงมามงหมอบนิ่งแล้วเหลียวไปดูทางด้านหลังที่ผ่านมาแล้วฝ่ายซุ่มยิงทำการยิงสุ่มซะมากกว่ายังมีหลักฐานทางนี้อาจจะเห็นว่ามงเงียบไปนานก็เลยลองสุ่มดูมงแน่ใจทันทีว่าการถอนตัวของพวกเขายังไม่มีฝ่ายซุ่มยิงคนไหนรู้เรื่องหรือจับได้จึงพากันระมัดระวังเรื่องการพลางเสียงให้เคร่งครัดมากขึ้นอีกทุกระยะฝีก้าวต้องผ่านไปอย่างใจเย็นถึงจะต้องเชื่องช้าบ้างก็ต้องยอม คนช่วยเหลือผู้บาดเจ็บอาจลำบากกว่าคนอื่นสักหน่อยต้องพยายามทำความรู้เรื่องกับมันว่าอย่าส่งเสียงร้องเป็นอันขาดคนเจ็บที่ปิ่มปิ่มจะขาดใจแหล่มิขาดใจแหล่ใครจะรับรองร่างกายยามกระทบกระเทือนบาดแผลเดี๋ยวก็ต้องเผลอร้องออกมาจนได้มงนั้นฉลาดกว่าใครจะคาดคิดเพราะคนเจ็บถูกนำลงไปเดินทางลาดต่ำสุดของเส้นทางถอนตัวเผื่อว่ามันต้องร้องออกมาจะได้ห่างไกลจากวิถีการยิง ร่วมชั่วโมงเต็มที่มงเคลื่อนตัวมาได้ไม่ถึงสามร้อยเมตรจากพื้นที่ลาดเนินนั้นมงต้องวางกำลังเรียงจากสูงลงไปต่ำจึงทำให้การกำหนดแนวได้ไม่ดีเท่าที่ควรเรื่องไม่ง่ายอย่างปากว่าเสียแล้วในเมื่อฝ่ายซุ่มโจมตีก็มีแนวความคิดนี้เช่นกันเหมือนกัน เสียงอาก้า อาร์ พี จี ประเดิมยิงมาก่อนเมื่อจับเสียงผิดปกติของมงในระยะหนึ่งร้อยเมตรได้มงกลิ้งตัวด้วยความรวดเร็วหาที่กำบังเสียงหัวหน้าชุดกระซิบดังๆแทรกเสียงระเบิดว่าอย่าเพิ่งยิงตอบโต้ให้ทุกคนเก็บตัวเงียบไว้ก่อนเราเริ่มคลานต่ำลุกเข้าหาแนวยิงของศัตรูต่อไปอีกตรวจสอบผลการยิงครั้งนี้เราทราบว่าไม่มีใครพลาดมงเลยโล่งใจได้มงลูกน้องคนปลายสุดทางลาดต่ำขวาก้อนหินขนาดเขื่องได้ก็ขว้างสุดแรงไปทางลาดต่ำอีกเสียงก้อนหินกลิ้งดังคลุกคลักอาก้าสวนเข้าใส่เสียงนั้นทันทีมงกระทำอีกครั้งด้วยวิธีการเดิมอาก้าก็ตามยิงลงไปอีกเมื่อทำอย่างนี้ สองสาม ครั้งพร้อมกับกำลังจริงเคลื่อนที่ลุกคืบหน้าได้โดยที่ฝ่ายซุ่มไม่รู้ตัวเหลือระยะอีกแค่สามสิบเมตรจะถึงแนววางตัวดักซุ่มของศัตรูมงเริ่มจับระบบการวางกำลังกันใหม่